เทรนด์สุขภาพกำลังจะมาดาราศิลปินเน็ตไอดอลหันมาดูแลตัวเองกับโปรแกรม Hunger Reset แล้วโปรแกรม Hunger Reset คืออะไร Hunger Reset เป็นโปรแกรมที่ดูแลพฤติกรรมการกินด้วยเปปไทด์ช่วยให้รู้สึกอิ่มปรับการกินจุกจิกโดยการทำงานร่วมกับระบบของร่างกาย ภายใต้การดูแลของแพทย์ซีรีน ใช้เพียงสัปดาห์ละ1ครั้งเริ่มจากปริมาณน้อย และค่อยๆ ปรับไปตามคำแนะนำของแพทย์ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีค่า BMI ตั้งแต่ 27 ขึ้นไป หรือเป็นภาวะเบาหวาน ความดันไขมัน
ใช้โปรแกรมนี้ควบคู่กับการกินและการออกกำลังกาย
โปรแกรม Hunger Reset ที่ซีรีนเรามีให้เลือกถึง 2 แบบตามความต้องการ โปรแกรม Hunger Reset Vigo มีสารออกฤทธิ์เซมากูไทด์จัดอยู่ในกลุ่มที่เลียนแบบฮอร์โมน GLP-1 ช่วยส่งสัญญาณความอิ่มไปที่สมอง ชะลอการย่อยทำให้การทานอาหารได้น้อยลงโดยไม่ฝืนตัวเอง โปรแกรม Hunger Reset Mounjaro มีสารออกฤทธิ์เป็นทิเซอร์พาไทด์ออกฤทธิ์ทั้งสองทาง กระตุ้นตัวรับ GIP และ GLP-1 ช่วยส่งเสริมความอิ่มและควบคุมระดับน้ำตาล หากใครสนใจโปรแกรม Hunger Reset สแกนเพื่อปรึกษาได้เลยนะคะ